สวัสดีครับพรานหมี EP นี้นะครับอยู่ที่ กระท่อมสาวเมินนะครับผมจะ มาหยามไซหยามซ่อน หลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันนะครับผมก็ได้ไปหาเห็ดกับแม่นะฮะโดนแตนต่อยไป2ตัวนะผม ตรงนี้ตรงหูแล้วก็ตรงหน้าอกนะครับผมก็เลย รีบกลับบ้านไปกินยานะครับแล้วหลังจากนั้นก็หลับเลยแล้วผมหลับแบบหลายชั่วโมงมากๆนะฮะ ถ้าไม่กินยาผมมันจะผื่นขึ้นเต็มตัวนะครับผมแพ้นะครับผมแพ้สัตว์กัดต่อยนะอย่างเช่นพวก ต่อพวกแตนพวกผึ้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลย พอมีแรงแล้วก็จะมาหยามไซนะครับเมื่อเช้านี้ก็ไม่ได้มาหยามเลย แต่อันดับแรกก็คือก่อกองไฟก่อนครับผม นี่ ให้มันพอได้ ไล่ยุงนะครับผมก็จะมาต้มมาม่ากินอยู่นี่นะฮะ ไป เดี๋ยวเราไป หยามไส้กันครับผม ไม่รู้ว่าจะ โดนปลาหรือเปล่านะ <laughs> ก็ไม่ได้มาหยามตั้งแต่เช้านะผมหูผมก็เริ่มที่จะ น่าจะ บวมนิดๆนะผมตรงคอนี้ก็ยัง แดงๆอยู่ ไป เปิดไฟก่อนครับผม โอ้โหบรรยากาศในวันนี้นะผมพร้อมกับ เม็ดฝนกำลังปล่อยๆลงมานะ ฝนก็ตกได้ตกดีตกทุกวันเลยนะครับ นอนฟังเสียงน้ำไหลอยู่ที่กระท่อมสาวเมินพรานหมีนะผมนู่น อันนี้คือแสงสว่างจากกระท่อมนะผม ก็สว่างเท่านี้นะครับ อ๋อตกใจนะผมนึกว่าปลามันติดซ่อนนะ โอ้ ไปเดี๋ยวเรา เดินทางไปผม ถ้ามาใส่เบ็ดปลาปลาก็น่าจะได้อยู่นะฮะ หอยเชอรี่ก็ใหญ่เกินนะผมนี่โอ้โห ลูกเท่ากำปั้นเลยฮะ ถ้าหอยเชอรี่ใหญ่ผมก็จะเอาเลยแม่บอกว่าถ้าได้หอยเชอรี่ ตัวใหญ่ๆ แกจะเอาไปต้มนะโอ้โหปูโอ้โห ปูนานี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะผมนี่ กล้ามมันก็ใหญ่แบบสะบึ้มสะบึ้มเลยอ้าว ได้ปูได้หอยนะผมนี่หอยก็เอานะ เท่านี้เลย โอ้โห มา <laughs> ได้ปูได้หอย ซ้อนผมก็อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะเดี๋ยวหาก่อนจูนสติกลับมาก่อนนะผม หลังจากที่โดนแตนไป2ตัว สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะผมโอ้โหหลังนี้นะเป็นไงบ้าง แมลงก็ เยอะๆนะผม โดนไหมเอ่ยอู้ปลาเข็ง โอ้โหปลาเข็งตัวใหญ่เลยนะผมนี่ เดี๋ยวนะ โอ้ เอาหอยเอาปลาเข็งออกก่อนนะครับ โอ้ ยกระปูกระปูโอ้โหปลาเข็งยังไม่ตายครับผมนี่ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับว้าได้ปลาเข็งตัวใหญ่ๆนะ เนี่ย โอ้โหน้องปูก็กัดน้องปลาเข็งแล้วนะครับตอนนี้นี่ หมายแรกครับผมมันหมาน ไปเดี๋ยวใส่ซ่อน ดูหมายต่อไปครับผม หมายต่อไปผมก็จะ อ้อมๆมาทางนี้นะผม ข้าวก็กำลังตั้งท้องนะผมข้าวก็กำลังตั้งท้องพอดี อีกสักหน่อยก็ได้เกี่ยวนะผมได้เกี่ยวนะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะผม น่าจะราวๆประมาณ20-25 องศาได้นะผมณตอนนี้นะ ไซหลังนี้จะถูกไหมเอ่ย โอ้โห ได้แต่ปูนะครับผมได้แต่ปู กับหอยอะ ลงไปปูกับหอยก็เอานะผม แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ถ้า น้ำเยอะกว่านี้ปลาก็อาจจะลงมาเยอะกว่านี้นะครับ ปลามันขึ้นมาจากลำห้วยนะฮะ มาดูไซหลังนี้กันครับผม จะถูกปลาไหมเอ่ย ถูกปลาไหมโอ้ไม่ถูกนะครับมีแต่อันนี้มีแต่หอยฮะ หอยก็เอาออกเลยนะครับถ้าตัวใหญ่ค่อยเอาแต่ว่าถ้าหอยตัวเล็กก็จะไม่เอานะครับ โอ้โหถูกแต่หอยเหมือนเดิมนะครับ หลังนี้ก็โดนหอยเหมือนเดิม ลุ้นกันครับผม ถูกไหม ถูกไหมโอ้โหถูกแต่ปลาเข็ง นะครับเนี่ยถูกแต่ปลาเข็งกับหอยเชอรี่นะเต็มเลย นี่ปลาเข็งก็ตายแล้วนะครับผม ปลาเข็งน่าจะโดนหอยกินนะครับโอ้ได้อยู่นะครับ เอาไปทอดได้อยู่นะผมเท่านี้นะ หอยก็เท่านี้ ไม่รู้ว่าจะหมานไหมมาลุ้นกัน หมานหรือเปล่า โอ้โหหมานแต่ หอยเชอรี่นะผมหมานแต่หอยเชอรี่นะ เสียไปเหมือนเดิมประกอบไปนะครับผม หมายนี้ถูกไหม ไม่ถูกนะครับ หมายนี้ก็มีแต่หอยเหมือนเดิมเนี่ยหอยเต็มเลย เอาหอยออก แล้วค่อยเสียบใส่ไหมนะครับ นี้จะถูกอีกหรือเปล่า หอยอีกแล้วโอ้โหหอยเยอะเกิน ไม่ถูกนะครับไม่ถูกถูกแต่หอยอ่ะ ปลาก็ไม่ถูกถูกแต่หอย ปกไว้เหมือนเดิม โอ้แต่ว่าหอยเชอรี่ลูกโตมากครับผมนี่ ถ้าลูกเท่านี้ก็จะเก็บไปเลย หลังนี้จะถูกไหม ทำไมไม่เห็นปลาโอ้ ถูกแต่หอยเหมือนเดิม ไม่หมานเลยครับผม ได้ปลาเข็งตัวเดียว หรือว่าปลามันออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อันนี้เอามาเป็นตุ้มกบนะครับแต่ว่าเอามาใส่ปลา ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ลุ้นตัวใหม่ครับผม ตัวนี้ถูกหรือเปล่า ปกติหลังนี้จะโดนปลาข้อปลาช่อนนะผม มีแต่หอยเอ้ยมีแต่ปลาเข็งเหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ปลาเข็ง มีแต่หอยเชอรี่เหมือนเดิมนะผมนี่ หอยเชอรี่เต็มเลย ไม่เป็นไร ใส่ไว้เหมือนเดิม มาดูสองหลางนี้กันครับผม หลางแฝดนะถูกหรือเปล่าโอ้หอยเชอรี่อีกแล้ว หอยเชอรี่เยอะเกิน มาหลังนี้ถูกไหม ถูกปลาไหมโอ้ไม่ถูกหอยเชอรี่เหมือนเดิมอะลงไปซะ โอ้ไม่หมานเลยครับผมวันนี้ ได้ปลาเข็งตัวเดียวกับน้องปูแล้วก็น้องหอย จะโดนปลาช่อนสักตัวสองตัวก็ไม่ได้นะครับ โอ้น้ำทำไมมันไหลแรงจังเลยวันนี้เนี่ย เต็มไซของผมเลยนะครับ โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว มีแต่ หอยเชอรี่นะผมอ่ะไม่เป็นไรหอยเชอรี่หน่วย ใหญ่อยู่ น้ำมันค่อนข้างที่จะไหลแรงเลย ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้จะโดนไหมโอ้ไม่โดนเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่โดนเหมือนกัน หลังสุดท้ายและท้ายสุด ในวันนี้นะครับ เรียบร้อย ไม่โดนอะไรเลยนะฮะโอ้โห วันนี้ก็ได้ เท่านี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะมีวันหมานแล้วก็ไม่หมานนะฮะ ได้ปู3ตัวนะครับผมปู3ตัวปลาเข็ง1ที่เหลือก็เป็น หอยเชอรี่นะครับในวันนี้ไปเดี๋ยวไป ต้มมาม่ากินที่กระท่อมเลยดีกว่านะฮะตอนนี้คือหิวข้าวแล้ว ตัวนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะผม 1 ทุ่ม 14 นาทีไปเดี๋ยวไปกระท่อมกันดีกว่าทำกับข้าวกันครับผม บรรยากาศที่กระท่อมสาวเมิน แมลงก็ช่างเยอะเหลือเกินนะตอนนี้ ไฟก็ไม่ลุกสักกะที ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แสดงว่าฟืนมันเปียกนะครับฝนตกใส่ก็เลยเปียก เมนูอยู่นาวันนี้นะครับผมนี่ มาม่า <laughs> กินง่ายมากๆเลยนะครับเมนูอยู่นาวันนี้นะ ก็ไม่ได้ถือข้าวมาจากบ้านนะครับพอดีรีบนะรีบมาก็เลยหยิบมาม่าจากกระเป๋ามานะครับผมกระเป๋าในรถนะ ก็ยังดีที่ติดมาม่ามาด้วยนะครับ แล้วก็นี่ ไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับผมกินแล้วหัวคิกๆทั้งคืนเพราะว่าเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีกินแล้วอารมณ์ดีเหมือนไก่นะครับ เสร็จ หลังจาก กินอะไรเสร็จผมก็จะขึ้นไปหาก้านเขียดต่อนะครับผมก็จะไปหาก้านเขียดต่อนะ แต่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาหยามใส่แต่ก็ ไม่ได้ปลาได้อยู่นะครับผมได้ปลาหนึ่งตัวนะ ได้ปลาหนึ่งตัวแล้วก็หอยเชอรี่นะผมหอยเชอรี่ แล้วก็จะมี ปลาเข็งนะผมได้ปลาเข็งได้หอยได้ปูนะครับ นี่ เราก็ตอกไข่ลงไปเลยครับไข่ไก่อารมณ์ดีกินแล้วอารมณ์ดี รอกับข้าวสุกครับผมรอมาม่าสุกก็กิน ตอนนี้รู้สึกเริ่มหิวแล้วนะครับ สองทุ่ม 13 นาทีแล้ว ไวมาก มัวแต่ทำนู่นนี่นั่นนะผม แวบมาตอนนี้คือ หมดแล้วนะครับผม สงสัยหิวนะครับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปลาก็ไม่หมานนะครับผม ได้ปลาเข็ง1ตัวนะครับย้ำอีกทีนะได้ว่าปลาเข็ง1ตัวปู3แล้วก็หอยนะครับผมก็ เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นในช่วงเช้านะครับผมช่วงเช้าผมน่าจะลงมายามอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็จะขึ้นไป หาก้านเขียดต่อแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับผม สองทุ่มยี่สิบห้านะก็จะไปก้านเขียดไปขายก่อนนะครับผมก็จะเอาเขียดอันอีโม่หรือว่าเขียด บ้านผมเรียกว่าเขียดนานะจะไปก้านมาขายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ